จากช่างภาพอิสระสู่เจ้าของธุรกิจสตูดิโอมืออาชีพ คุณมีแผนธุรกิจหรือยัง การเป็นช่างภาพหรือวิดีโอโปรดิวเซอร์ที่เก่งกาจเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น แต่การจะสร้างธุรกิจบริการที่เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนนั้นต้องอาศัย แผนธุรกิจที่เป็นพิมพ์เขียวอย่างแท้จริง เราเข้าใจดีว่าการจัดการด้านธุรกิจอาจเป็นเรื่องท้าทายสำหรับคนทำงานสายครีเอทีฟ วันนี้เราจึงเตรียม แผนธุรกิจสำหรับธุรกิจบริการถ่ายภาพวิดีโอ ที่จะช่วยให้คุณ เข้าใจตลาดและคู่แข่งวิเคราะห์จุดยืนของธุรกิจคุณในตลาดได้อย่างชัดเจน กำหนดกลยุทธ์การตลาดที่ได้ผลสร้างแบรนด์ให้โดดเด่นและเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย บริหารการเงินอย่างเป็นระบบวางแผนงบประมาณ การตั้งราคา และการคาดการรายได้ วางแผนการดำเนินงานจัดการทีมงาน อุปกรณ์ และขั้นตอนการทำงานอย่างมืออาชีพ ไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ ดาวน์โหลดแผนธุรกิจตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบนี้ไปเป็นแนวทางเพื่อวางรากฐานธุรกิจของคุณให้แข็งแกร่งได้แล้ววันนี้ คลิกเพื่อดาวน์โหลดฟรี เปลี่ยนความหลงใหลให้เป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยแผนที่ชัดเจน